ที่นี่สถานีวิทยุศึกษา กระทรวงศึกษาธิการ กระจายเสียงจากอาคารศูนย์เทคโนโลยีทางการศึกษา ถนนศรีอยุธยา ด้วยระบบ FM ความถี่ 92 MHz พร้อมทางอินเทอร์เน็ต ที่ www.moeradiothai.net.
Bonjour Aliette, comment vas-tu?
Ah, moi, toujours en forme. Bonjour, chers auditeurs.
นี่ดูคุณอลิยัตเหมือนมีอะไรอยู่ในใจนะคะ
On va au cinéma aujourd'hui?
อ๋อ เธอถามว่า วันนี้จะไปดูหนังกันหรือเปล่า Oui, peut-être อาจจะไปนะถ้าเราทำรายการเราเสร็จก่อน วันนี้ก็จะเป็นเรื่องราวของ Les spectacles หมายถึงการแสดงต่างๆนะคะอาจจะเป็นละครบัลเล่ต์ภาพยนตร์ ก็มีศัพท์สำนวนใกล้ตัวเกี่ยวกับการบันเทิงต่างๆ มารู้จักด้วยกันก่อนเลยนะคะ
Une séance. Une séance.
ถ้าเป็นเรื่องเกี่ยวกับ Les spectacles หมายถึงรอบของการแสดงนะคะคำว่า une séance นี่ในการไปชมการแสดงต่างๆ มันต้องมีการจองตั๋วนะคะ บางครั้งเนี่ยจองช้า ที่ก็เต็มไปหมด จะได้รับคำตอบเลยค่ะว่า
C'est complet. C'est complet.
เต็มหมดแล้ว ตอนนี้การจองตั๋วนั้น การจองเราใช้ว่า
Une réservation. Une réservation.
เป็นการจองตั๋วได้ทุกอย่างเลยนะคะคำว่า une réservation จะเป็นการจองตั๋วรถไฟการจองตั๋วดูภาพยนตร์ดูละครอะไรก็ตามนะคะ เรามาฟัง dialogue ด้วยกันนะคะ
Je voudrais trois places pour la séance de 14 heures, s'il vous plaît.
Désolé, monsieur, mais c'est complet.
Et pour la séance suivante?
Il n'y a plus rien pour aujourd'hui. Mais ne partez pas. Je peux vous faire une réservation pour demain.
ท่านผู้ฟังคงจะชินกับจำนวนสุภาพการใช้ je voudrais กับ s'il vous plaît แล้วนะคะ ไม่ว่าจะพูดกับพนักงานแผนกขายตั๋ว ซึ่งเป็นแค่คนงาน หรือจะพูดกับผู้ใหญ่ เขาจะใช้คำเหมือนกันเลยค่ะ ลองฟังด้วยกันนะคะ
Je voudrais trois places pour la séance de 14 heures, s'il vous plaît. Je voudrais trois places pour la séance de 14 heures, s'il vous plaît.
สำนวนในการที่เราจะบอกว่าเราเสียใจทำอะไรให้ใครไม่ได้ เราจะพบบ่อยมากเลยนะคะคือ
Désolé, monsieur. Je suis désolé, monsieur. Désolé, monsieur. Je suis désolé, monsieur.
ปรากฏว่าไม่ว่าจะกี่โมงในวันนี้ c'est complet มันเต็มไปหมดเลย เจ้าหน้าที่ก็น่ารักนะคะ พอเห็นคนเรียกว่าลูกค้านะคะ จะมาจองตั๋วเห็นจะรีบกลับไปก็บอกว่าอย่าเพิ่งไปอย่าเพิ่งไป จองให้สำหรับพรุ่งนี้ให้ได้
Je peux vous faire une réservation pour demain. Je peux vous faire une réservation pour demain. Réécoutons le dialogue.
Je voudrais trois places pour la séance de 14 heures, s'il vous plaît.
Désolé, monsieur, mais c'est complet.
Et pour la séance suivante?
Il n'y a plus rien pour aujourd'hui. Mais ne partez pas. Je peux vous faire une réservation pour demain.
ท่านผู้ฟังคะมีข้อสังเกตอยู่เล็กน้อย เวลาที่ชาวฝรั่งเศสเขาไปดูหนังดูละครไปฟังเพลงอะไรมาเนี่ย สิ่งที่ไม่เคยเห็นขาดไปก็คือการมาพูดกันวิจารณ์กันถึงว่าสิ่งที่ไปดูมาแล้วเป็นยังไง บ่อยมากทีเดียวนะคะ บางครั้งเนี่ยจะมีทางโรงเรียนหรือทางมหาวิทยาลัย ก็จะจัดให้ไปฟังเพลง แล้วพอหลังจากฟังเพลงหรือดูหนังมาก็ตามน่ะก็จะไปดื่มอะไรกันเล็กน้อย แล้วก็ในตอนนั้นน่ะจะนั่งพูดกันถึงสิ่งที่เขาชมกันมา ซึ่งตอนนี้เนี่ยค่ะ เราจะพบ dialogue เกี่ยวกับเรื่องของที่พูดให้ฟังเดี๋ยวนี้นะคะ ฟังด้วยกันเลยค่ะ
Qu'est-ce que vous avez pensé du film?
Bon, moi j'ai bien aimé.
Eh bah pas moi, j'ai pas du tout aimé et j'ai rien compris, c'est nul.
นี่เป็นตัวอย่างการถามและการแสดงความคิดเห็นนะคะ คุณคิดอย่างไรเกี่ยวกับหนังเรื่องนี้ คุณคิดว่าอย่างไง สำนวน penser de แปลว่าคิดถึงเรื่องนั้นเรื่องนี้นะคะ
Qu'est-ce que vous avez pensé du film? Qu'est-ce que vous avez pensé du film?
คนแรกก็บอกว่าโอ้ยชอบมากเลย
Moi, j'ai bien aimé. Moi, j'ai bien aimé.
แต่เพื่อนสาวที่ไปดูด้วยกันกลับบอกว่า
Eh ben moi, j'ai pas du tout aimé. Eh ben moi, j'ai pas du tout aimé.
แต่ว่าฉันน่ะนะ ฉันไม่ชอบมันเอาซะเลย เหตุผลที่ไม่ชอบก็เพราะว่า
Je n'ai rien compris. Je n'ai rien compris.
ไม่เข้าใจเลย คือดูไม่รู้เรื่องเลย เหตุผลก็คือ
C'est nul. C'est nul.
สำนวนนี้หมายถึง c'est mauvais มันไม่ดี มันเลว ไม่ได้เรื่องงี่เง่า ซึ่งสำนวนนี้จะพบบ่อยที่สุดเลยนะคะ ฟังไว้ให้ดีๆค่ะ ตอนนี้ขอให้ท่านผู้ฟังพูดตามนะคะ
Répétez après moi. Qu'est-ce que vous avez pensé du film? Qu'est-ce que vous avez pensé du film? Moi, j'ai bien aimé. Moi, j'ai bien aimé. Eh ben moi, j'ai pas du tout aimé. Eh ben moi, j'ai pas du tout aimé. Je n'ai rien compris. Je n'ai rien compris. C'est nul. C'est nul. Réécoutons le dialogue.
Qu'est-ce que vous avez pensé du film?
Bon, moi j'ai bien aimé.
Eh ben pas moi. J'ai pas du tout aimé et j'ai rien compris. C'est nul.
ท่านผู้ฟังคะในการถามความคิดเห็นนั้นมีรูปแบบต่างๆกัน แล้วก็รวมทั้งการแสดงความคิดเห็นว่าชอบไม่ชอบอะไรอย่างนั้น เพื่อฝึกทักษะในการใช้เนี่ยนะคะไม่ได้ยากเลย คุณอริยัตจะนำค่ะ
Répétez après moi. Qu'est-ce que vous avez pensé du film? Qu'est-ce que vous avez pensé du film? Qu'est-ce que tu as pensé du film? Qu'est-ce que tu as pensé du film? Qu'est-ce que vous en pensez? Qu'est-ce que vous en pensez? J'ai beaucoup aimé. J'ai beaucoup aimé. Je n'ai pas du tout aimé. Je n'ai pas du tout aimé. Réécoutons le dialogue.
Alors, qu'est-ce que tu as pensé du film?
J'ai pas du tout aimé.
Tu n'as rien compris.
C'est nul.
ตอนนี้ก็ได้สำนวนการถามความเห็น แล้วก็การแสดงความคิดเห็นโดยเฉพาะไม่ชอบใจอย่างมาก มันไม่ดีเลย c'est nul เช่นที่เราจะได้พบเพิ่งกลับมาจากไปดูหนัง แล้วก็แวะดื่มอะไรกันก่อนนะคะ มีการคุยกันถึงการถามความคิดเห็นในสิ่งที่เราพบกันมา เรามาฟัง dialogue ต่อไปนี้ด้วยกันค่ะ
Alors, qu'est-ce que tu as pensé du film?
J'ai pas du tout aimé.
Tu n'as rien compris.
C'est nul.
ท่านผู้ฟังได้ยินเสียงเขารินเครื่องดื่มไหมคะ เป็นอะไรก็แล้วแต่จะคิดเอาเอง อย่างที่เรียนให้ทราบในตอนต้นแล้วว่าเป็นวัฒนธรรมของเขาว่าเวลาที่ไปชมการแสดงอะไรมา มันจะมีการ discuter คือการมานั่งคุยกันวิจารณ์กันถึงสิ่งที่ดูมา แล้วก็บ่อยครั้งเลยค่ะที่ไปฟังไปดูไปชมมาแล้วเนี่ยอาจจะไม่ถูกใจ อาจจะดูไม่รู้เรื่องในความคิดของผู้สร้างจึงไม่ชอบ เช่นหญิงสาวบอกว่า Je n'ai pas du tout aimé. Je n'ai pas du tout aimé. ไม่ชอบมันซะเลย เพื่อนก็เลยบอกว่าก็เธอไม่เข้าใจนี่เลยนะ คือดูหนังให้ดีๆ อย่างนี้ไม่รู้เรื่อง สำนวนที่บอกว่าเธอไม่เข้าใจเหมือนที่เราพบมาแล้วในครั้งก่อนนะคะว่าฉันไม่เข้าใจ
Tu n'as rien compris.
Tu n'as rien compris.
นั่นก็เป็นเรื่องเกี่ยวกับเหมือนกับเราจะไปพบอะไรหรือสิ่งของต่างๆแม้กระทั่งอ่านหนังสือก็ตาม มันขึ้นอยู่กับรสนิยมของแต่ละคนด้วยนะคะ บางครั้งเนี่ยผู้ที่เขาโดยเฉพาะภาพยนตร์นะคะบางครั้งผู้กำกับการแสดงหรือผู้อำนวยการสร้างเนี่ยต้องการที่จะหาเกี่ยวกับปรัชญาให้แก่ประชาชน แต่บางคนเนี่ยดูแล้วดูไม่ออก แต่บางคนเขาซาบซึ้ง มันก็ขึ้นอยู่กับบุคคลเหมือนกัน นี้เพื่อนสาวเนี่ยไปดูแล้วไม่เข้าใจอ่ะก็บอกว่า c'est nul โอ้โหมันไม่ดีเอาเลย เห็นไหมคะคำว่า c'est nul พบอีกแล้ว ฟัง dialogue ง่ายๆสั้นๆนี้ด้วยกันอีกครั้งหนึ่งนะคะ
Alors, qu'est-ce que tu as pensé du film?
J'ai pas du tout aimé.
Tu n'as rien compris.
C'est nul.
ตอนนี้ขอหันกลับไปเกี่ยวกับเรื่องของการจองตั๋วไปชมการแสดง เมื่อครั้งที่แล้ว ผู้ที่ทำหน้าที่ขายตั๋วผู้หญิง คนที่ไปซื้อตั๋วผู้ชาย คราวนี้กลับกันละค่ะ เรามาฟังด้วยกันนะคะ
Je voudrais 3 places pour la séance de 14 heures demain.
Désolé, mademoiselle, mais c'est complet.
Et pour la séance de 18 heures?
Non, il n'y a plus rien, mais je peux vous faire une réservation pour demain.
ท่านผู้ฟังคะขอให้สังเกตการเขียนสักนิดหนึ่งในเอกสารประกอบการรับฟังนะคะในช่วงแรกที่เราพบว่ามีการจองตั๋ว แล้วก็พนักงานขายตั๋วผู้หญิงคำว่า désolé กรุณาดูนิดนึงนะคะเขาเติมตัวเอเพราะว่าผู้พูดผู้หญิง แต่คราวนี้ désolé ไม่มีตัวเอแล้วก็อยากจะให้ใช้สำนวนเวลาที่เราแสดงความเสียใจว่าไม่สามารถทำอะไรให้ใครได้จะใช้สำนวนนี้ค่ะ désolé คราวนี้ก็หมายถึงว่าผู้ชายเป็นคนขายตั๋วถ้าหากว่าเสียงนั้นเป็นเสียงเหมือนกันเป๊ะเลยเพราะนั้นเวลาที่ฟังเสียงเวลาพูดเนี่ยค่อนข้างจะง่ายกว่าเวลาที่เราเขียนนะคะ ก็เป็นการเขียนแตกต่างกันบ้างเล็กน้อยนี่ก็เป็นข้อสังเกต ต่อไปก็เป็นการไปชมดนตรี พวกดนตรีร็อกนะคะ จะพบสำนวนแสดงความเฉยๆที่คงจำกันได้ ว่ายังไงก็ได้สำหรับฉันไปดูแล้วก็อย่างนั้นอย่างนั้น ฟัง dialogue ต่อไปนี้ด้วยกันค่ะ
Alors?
Bof.
Bah, t'as aimé, quoi.
C'est nul.
Ah non, et c'était génial.
Peut-être, mais je te dis que j'ai pas aimé.
Tu comprends rien au rock.
ฟังแล้วตอนนี้คงเข้าใจเลยนะคะ มีคำว่า bof ก็คือว่าก็งั้นๆน่ะ แต่คราวนี้เพื่อนชายเป็นฝ่ายบอกว่า c'est nul แต่เพื่อนสาวกลับบอกว่า
C'est génial! C'est génial!
สำนวนนี้นะคะวัยรุ่นใช้กันมากเลยนะคะโอ้โหมันดีมากทีเดียวนี่ถ้าชมให้เห็นว่าโอ้โหชอบสุดๆเลยจะเน้นคำคุณอารยะจะทำเสียงให้ฟังค่ะ
C'est génial! C'est génial!
นี่แหละค่ะถ้าหากว่าท่านผู้ฟังต้องการจะเน้นนะคะว่าโอ้โหมันเยี่ยมยอดมากๆก็ทำเสียงแบบคุณอารยะนี่แหละค่ะ ท่านผู้ฟังคะเวลาที่วัยรุ่นพูดกันนั้นเนี่ยเขามักจะตัดคำให้สั้นลง เหมือนในภาษาไทยเหมือนกันนะเดี๋ยวนี้ได้ยินมาคำว่าไปโรงพยาบาลไปโรงพยาบาล ไปมหาวิทยาลัยก็เหลือไป มหาวิทยาลัยอะไรพวกนั้นนะคะในภาษาฝรั่งเศสก็เหมือนกันเช่นถามบอกว่าเธอชอบไหม
T'as aimé? T'as aimé?
ซึ่งมาจากประโยคเต็มๆที่เขาใช้กันโดยทั่วๆไปนะคะคือ
Tu as aimé? Tu as aimé?
ยิ่งเป็นรูปประโยคปฏิเสธเราจะไม่ได้ยินเสียงเนอเลยล่ะค่ะได้ยินปาให้ทราบว่านั่นเป็นรูปปฏิเสธ
Je te dis que j'ai pas aimé. Je te dis que j'ai pas aimé.
คงได้ยินนะคะสั้นๆบอกว่า j'ai pas aimé ก็มาจากประโยคเต็มดังนี้ค่ะ
Je te dis que je n'ai pas aimé. Je te dis que je n'ai pas aimé.
จาก dialogue ที่เราพบกันมาเนี่ยนะคะประโยคสุดท้ายเพื่อนบอกว่าเธอเนี่ยไม่ได้เข้าใจอะไรเลยเกี่ยวกับเพลงร็อก
Tu comprends rien au rock. Tu comprends rien au rock.
เมื่อสักครู่คงได้ยินคุณอริยัตก็ยังพูดแทนที่บอกว่า tu ne comprends rien au rock เธอยังพูดว่า tu ne comprends rien au rock นั้นเวลาที่รูปปฏิเสธแล้วเนอนี่จะไม่ได้ยินเลยล่ะค่ะ ท่านผู้ฟังค่ะประโยคสุดท้ายนี้ เราได้พบคำว่า comprendre ก็มาจาก verbe comprendre แปลว่าเข้าใจ เรามาพบวิธีการ conjuguer การกระจายแล้วก็การเข้ารูปประโยคเพื่อการใช้ภาษาได้อย่างถูกต้องด้วยกันนะคะ
Je comprends. Tu comprends? Il comprend, elle comprend. Nous comprenons, vous comprenez. Ils comprennent, elles comprennent. Je comprends, tu comprends. Tu comprends? Je comprends. Il comprend. Nous comprenons. Vous comprenez? Ils comprennent, elles comprennent. Tu comprends quelqu'un ici? Non, je ne comprends personne. Vous comprenez quelque chose? Non, nous ne comprenons rien. Tu comprends quelqu'un ici? Non, je ne comprends personne. Vous comprenez quelque chose? Non, nous ne comprenons rien. Je comprends, tu comprends, il comprend, nous comprenons, vous comprenez, elles comprennent, ils comprennent. Il comprend quelquefois? Non. Il ne comprend jamais.
Elles comprennent encore? Non, elles ne comprennent plus.
ที่นี่
Tu comprends?
สถานีวิทยุศึกษา
Je comprends. Il comprend, elle comprend.
กระทรวงศึกษาธิการ
Nous comprenons, vous comprenez.
กระจายเสียงจากอาคารศูนย์เทคโนโลยี ทางการศึกษา
Ils comprennent, elles comprennent.
ถนนศรีอยุธยา
Tu comprends?
ด้วยระบบ FM ความถี่ 92 เมกะเฮิรตซ์
นี่เป็นรูปแบบการกระจาย verbe comprendre ก็เหมือนกับ verbe prendre ที่เราพบกันมาแล้วนะคะ อยู่ในกลุ่มเดียวกันเลย แล้วเราก็พบกันว่าใน passé composé ใช้ว่า je n'ai rien compris je n'ai rien compris ในตอนนี้นี่ขอเตือนนิดนึงเวลาที่เป็น passé composé ถ้ามี adverb อยู่ด้วยเนี่ยเราจะเอาตัว adverb อยู่กลางระหว่างกริยาช่วยกับตัว participe passé je n'ai rien compris je n'ai pas compris เป็นต้นนะคะ แล้วนอกจากนั้นเกี่ยวกับเรื่องของการใช้ภาษาในช่วงตอนนี้นะคะ เราจะเห็นว่าเราจะนำสิ่งที่เราพบมาแล้วใน dialogue แรกๆมา แล้วก็มาใส่อยู่ใน dialogue ต่อๆไป มันก็เป็นเรื่องราวของ dialogue ที่ทำให้เราเข้าใจมากยิ่งขึ้น ในตอนนี้จะมาพบ dialogue ต่อไปนะคะ มีลักษณะของการใช้ภาษาในทำนองที่ว่าติเตียนบ้างเหมือนกัน ฟังด้วยกันค่ะ
Alors?
Bon.
Mais enfin, vous aimez ou vous n'aimez pas?
Oui, enfin, non.
Ce n'est pas une réponse.
Non, mais voilà le problème, je n'y comprends rien.
Mais il n'y a rien à comprendre. Enfin, je veux dire, au sens intellectuel du terme.
Dialogue นี้คงไม่ทำให้ยุ่งยาก เป็นการถามความคิดเห็น แต่ใช้สั้นๆว่า alors หมายความว่า alors qu'est-ce que tu penses de ce film หรืออะไรอย่างนั้นนะคะ คู่สนทนาไม่ค่อยจะกล้าบอก ใช้ว่า oui enfin non ซึ่งไม่กล้าบอกตามตรงนะคะ แล้วก็บอกว่าในที่สุดพอก็บอกว่านั่นไม่ใช่คำตอบนะที่เธอมานั่งอ้ำอึ้งอยู่จะ oui หรือจะ non ก็ว่าไปก็บอก je n'y comprends rien ผมไม่เข้าใจเลยเมื่อกี้ได้ยินนะคะเสียงเบาๆคือออกจะเกรงใจคนที่ไปดูหนังมาด้วยกันอะไรเพศอย่างนั้น คู่สนทนาก็เลยบอกว่า il n'y a rien à comprendre มันไม่เห็นมีอะไรที่ต้องเข้าใจเลย แล้วก็ขยายความว่าในทางด้านวิชาการน่ะไม่เห็นเธอต้องไปนั่งล้ำลึกว่าเธอจะต้องเข้าใจในเรื่องนั้นที่จริงเรื่องง่ายๆทำให้เรื่องยากนะคะ เรามาฟังด้วยกันอีกครั้งนะคะ
Alors?
Bon.
Mais enfin, vous aimez ou vous n'aimez pas?
Oui, enfin, non.
Ce n'est pas une réponse.
Non, mais voilà le problème, je n'y comprends rien.
Mais il n'y a rien à comprendre. Enfin, je veux dire, au sens intellectuel du terme.
ทีนี้จะมีการพูดถึง du vin คือเหล้าองุ่น มีผู้เสนอให้ goûter คือชิม จะไม่ได้ยินเสียงคำว่า c'est nul แล้วนะคะ หรือว่า je n'ai pas aimé พอขึ้นชื่อว่าเหล้าองุ่นแล้วนี่รู้สึกทุกคนจะพออกพอใจ ลองมาฟัง dialogue ต่อไปนี้ด้วยกันก่อนเลยค่ะ
Bon, alors maintenant, vous allez goûter un Bordeaux. Qu'est-ce que vous en pensez?
J'adore.
Il est génial, hein, ce Bordeaux. Parfait, il est parfait. Mmh.
Oui, il a du corps, quoi, voilà tout.
Il a du corps?
Oui, on dit ça pour les vins, il a du corps.
C'est drôle.
Dialogue นี้ท่านผู้ฟังได้ยินเสียงสำเนียงของคนต่างจังหวัดนะคะ อย่างตัวเฮอที่เราเคยพบมาบอกว่าถ้าจะออกเสียงเป็นชาวปารีเซียง หรือคนเมืองตูเขาถือว่าเป็นสำเนียงที่เป็นภาษาฝรั่งเศสที่ถูกต้องที่สุดเป็น standard อย่างเงี้ยนะคะก็จะออกเสียงเฮอเหมือนที่เรารู้จักกันมา แต่ว่าตามต่างจังหวัดหลายแห่งก็จะออกเสียงเฮออย่างเช่นเมื่อสักครู่นี้ที่เราได้ยินนะคะ il y a du corps ก็จะออกเป็นเรอน้อยๆนะคะ ในการแสดงความชื่นชมอย่างเช่นบอกว่าโอ้ยฉันชอบมันมากทีเดียว เราจะใช้สำนวนเช่นนี้ค่ะ
J'adore. J'adore.
เราพบการใช้ว่า génial ยอดเยี่ยมวิเศษ กันอีกด้วยกันนะคะ เกี่ยวกับเรื่องของการชื่นชมเหมือนกับการชมว่าโอ้เหล้านี้มันวิเศษยอดเยี่ยมมากเลย
Il est génial. Il est génial.
สำหรับคำว่า génial นี่ขอได้ดูนิดหนึ่งตัวเขียนเขียนว่า génial มีตัว e อยู่ด้วย แต่ในภาษาพูดที่เขาพูดทั่วๆไปออกเสียงว่า génial แล้วถ้าบอกว่าโอ้โหมันสมบูรณ์แบบจริงๆ มันยอดเยี่ยม มันไม่มีที่ติก็ใช้เช่นนี้ค่ะ
Il est parfait. Il est parfait.
ขอแทรกวัฒนธรรมตรงนี้สักเล็กน้อยค่ะ เวลาที่ไปดื่มที่รีสอร์ทหรือว่าไปที่บ้านเพื่อนฝูงบางทีก็อาจจะไปเยี่ยมเพื่อนที่เขาทำเหล้าองุ่น ถ้าหากว่าเป็นเหล้าใหม่ เขาต้องการให้คนได้ชิมเนี่ยนะคะ ถ้าสมมติเราไปที่ตามรีสอร์ทแล้วก็สั่งเหล้ามา เขาก็จะดูว่าผู้ที่อาวุโสที่สุดเนี่ยชิมก่อน โดยเฉพาะเป็นผู้ชายนะคะ เขาก็จะรินใส่แก้ว คนที่รับมาก็จะดมก่อน แล้วก็จะจิบกลั้วในปากก่อนเขากลั้วเลยนะคะเหมือนกับที่เราจะบ้วนปากอย่างนั้นนะคะ แล้วก็จะรู้สึกว่ามันซ่าเข้าไปในลิ้นในริมฝีปากแล้วจึงกลืนเข้าไปนั่นก็มันทำให้รู้สึกว่า เหล้านั้นน่ะ จะอร่อยหรือไม่อร่อยคนแรกเนี่ยจะเป็นคนที่ตัดสินนะคะผู้ที่นำมาเสิร์ฟ ก็จะถามความคิดเห็น เหมือนที่เราได้พบกันมาแล้วนะคะ Qu'est-ce que vous en pensez? คุณคิดว่าเป็นยังไง โดยเฉพาะเหล้าที่มียี่ห้ออย่างบอกโดซึ่งเป็นที่ถูกอกถูกใจกันมาก ที่น่าสนใจคือผู้รู้ในที่เราพบใน dialogue เนี่ยนะคะบอกว่า เหล้าที่อร่อยเพราะมันมี le corps ตามปกติแล้วคำว่า le corps แปลว่าร่างกาย ในที่นี้ถ้าหากว่าให้เป็นของภาษาอังกฤษท่านผู้ฟังคงจะเข้าใจคำว่า body คือมันดูเทียบเคียงกันได้ง่ายเลยนะคะหมายถึงว่ามันมีความเป็นเฉพาะตัวผู้หญิงที่ชิมเหล้าแล้วคงจะชิมไปพอสมควรเสียงค่อนข้างอ้อแอบอกว่า c'est drôle เหรอโอ้ยมันแปลกมันตลกดีนะที่ว่าเหล้าเนี่ยมันมี body คือมี le corps
Écoutons le dialogue.
Bon, alors maintenant, vous allez goûter un Bordeaux. Qu'est-ce que vous en pensez?
J'adore.
Il est génial, hein, ce Bordeaux. Parfait, il est parfait. Mmh.
Oui, il a du corps, quoi, voilà tout.
Il a du corps?
Oui, on dit ça pour les vins, il a du corps.
C'est drôle.
ต่อไปเป็นบทสนทนาระหว่างคุณครูกับเด็กๆคุณครูก็ถามเกี่ยวกับหนังสือที่ให้ไปอ่านมาเล่มหนึ่งฟังด้วยกันก่อนนะคะ
Qu'est-ce que vous avez pensé du livre?
Moi, madame, moi, madame.
Eh bien?
J'ai adoré.
Et toi?
Moi, j'ai pas bien aimé.
Et toi qui ne dis rien?
Moi, j'ai trouvé ça nul.
แต่ผู้ฟังคะในห้องเรียนของชาวฝรั่งเศสโดยเฉพาะเด็กเล็กๆเนี่ยนะคะ ครูจะไม่จี้อะค่ะเพราะว่าเด็กเขาพร้อมที่จะตอบครูก็จะไม่ถามบอกว่าความคิดเห็นว่ายังไงใครต้องการจะตอบเด็กก็จะยกมือแล้วก็บอกมั่วมั่วตลอดเลยนะคะแล้วก็ถ้าหากครูไม่เรียกเนี่ยแกจะยื่นหน้ายื่นตาออกไปด้วยเลยนะคะนั้นในตอนนี้ก็มีเด็กคนแรกเลยก็ใช้มัวแล้วได้ยินเสียงว่าด้ามด้ามก็คือมาดามแล้วก็ร้อนรนที่จะเรียกนะคะ เรื่องของหนังสือที่ให้อ่านมีคนชอบแล้วก็ไม่ชอบเหมือนกับทั่วๆไปนะคะก็มีอยู่คนหนึ่งที่ไม่พูดไม่จาอะไรเลย
Et toi qui ne dis rien? Et toi qui ne dis rien?
แล้วเธอล่ะที่ไม่ได้พูดอะไรเลยคือคนอื่นเนี่ยก็ให้ความคิดเห็นหมดเลยมีอยู่คนหนึ่งนั่งเฉยๆคำตอบก็บอกว่าผมคิดว่ามันแย่มากเลยครับคือต่างจากเพื่อนจึงไม่ยอมพูดนะคะครูว่าเดี๋ยวคุณครูจะไม่ชอบใจ นั้นพอคุณครูคะยั้นคะยอก็ยังตอบบอกว่า Moi j'ai trouvé ça nul เราพบ nul กันอีกแล้วนะคะก็บอกว่าสำหรับผมพบว่ามันแย่ที่สุดเลย อันนี้เป็นความคิดของเด็กนะคะเกี่ยวกับหนังสือเล่มหนึ่งก็เหมือนทั่วๆไปคือชอบไม่ชอบนะคะฟัง dialogue นี้ด้วยกันอีกครั้งค่ะ
Qu'est-ce que vous avez pensé du livre?
Moi, madame, moi, madame.
Eh bien?
J'ai adoré.
Et toi?
Moi, j'ai pas bien aimé.
Et toi qui ne dis rien?
Moi, j'ai trouvé ça nul.
เกี่ยวกับเรื่องของการแสดงความคิดเห็น คุณอริยัตมีเพลงมาฝากค่ะ
C'est Thierry Hazard qui chante Un jour c'est oui, un jour c'est non, un jour j'aime ça, un jour je n'aime pas. Ah, les femmes, c'est compliqué.
ค่ะต้องบอกว่าเพลงที่นำมาฝากเนี่ยเป็นเพลงที่น่าสนใจทีเดียวต้องบอกว่า Un jour c'est oui วันหนึ่งก็บอก oui พออีกวันหนึ่งก็บอก non วันหนึ่งก็บอกว่า j'aime ça อีกวันก็บอก je n'aime pas ก็บอกว่า ah les femmes c'est compliqué ผู้หญิงเนี่ยเป็นอย่างเงี้ยยุ่งยาก เรามาฟังเพลงนี้ด้วยกันค่ะ Alors, c'est tout pour aujourd'hui.
C'est oui ou c'est non? C'est oui. <laughs> Allez, à la semaine prochaine.
Au revoir.
ที่นี่ สถานีวิทยุศึกษา กระทรวงศึกษาธิการ กระจายเสียงจากอาคารศูนย์เทคโนโลยีทางการศึกษา ถนนศรีอยุธยา ด้วยระบบ FM ความถี่ 92 MHz พร้อมทางอินเทอร์เน็ต ที่ www.moeradiothai.net.